Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
การเรียนรู้การลงมือปฏิบัติและเห็นจริง เป็นสิ่งวิเศษสำหรับการเรียนรู้ในโลกปัจจุบัน การได้ออกเดินทางท่องเที่ยวเป็นอีกกิจกรรมที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ค่ะ ซึ่งเมืองไทยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติมากมาย ที่พร้อมจะเปิดให้ได้ศึกษาเรียนรู้ ทุ่งแสลงหลวงหรืออีกชื่อหนึ่งว่า ทุ่งหญ้าสวรรณาเมืองไทย เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ เป็นอันดับ 3 ของประเทศ มีเนื้อที่ประมาณ 789,000 ไร่ ครอบคลุมอำเภอวังทอง อำเภอนครไทย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก และอำเภอเขาค้อ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีความน่าสนใจ และเหมาะแก่การศึกษาเรียนรู้ สำหรับชื่อของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง มีการสันนิษฐานว่าเป็นการตั้งชื่อตามพันไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีอยู่ในพื้นที่ป่าแห่งนี้ นั่นก็คือต้นแสลงใจ ซึ่งมีขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ประกอบกับมีสภาพภูมิประเทศเป็นเนิน มีป่าหลายชนิด และสัตว์ป่าชุกชุม อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงมีสภาพธรรมชาติ และลักษณะทางธรรมชาติที่สวยงามหลายแห่ง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้สัตว์ป่านานาชนิด ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การไปท่องเที่ยว เช่นน้ำตกแก่งโสภา ทุ่งนางพญา ทุ่งโนนสน ทุ่งแสลงหลวง แก่งวังน้ำเย็น น้ำตกซอนโสม ถ้ำเดือนดาว ถ้ำพระวังแดง และถ้ำค้างคาวค่ะ วันนี้เราได้ออกท่องอุทยานตามหาต้นแสลงใจณทุ่งแสลงหลวง ซึ่งนอกจากจะตามหาต้นดังกล่าวจนเจอสมใจแล้ว ยังมีโอกาสได้พบกับครอบครัวที่น่ารักครอบครัวหนึ่ง ที่พาลูกๆออกมาเรียนรู้ ได้ฝึกประสบการณ์ที่น่าจะหาได้ยากจากในห้องเรียน จะเป็นอย่างไรนั้นไปคุยพร้อมกันเลยค่ะ
ปกติแล้วก็ อยู่ที่บ้านลูกก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ ก็เล่นกันแต่ในบ้านก็หลักๆก็คอมพิวเตอร์โทรศัพท์ เราก็พยายามห้ามแต่ว่าเขาก็ ยากอ่ะเพราะว่าเขาก็จะ ว่างไม่ได้ว่างก็จับโทรศัพท์ปกติแล้วผมก็ประจำอยู่ที่ CP กัมพูชา ก็3 เดือนก็จะกลับมาครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งก็4 ครั้งผมกับแฟนเนี่ยก็จะชอบออกมาอย่างนี้อยู่แล้วก็พยายามจัดทริปให้ตรงกับลูกปิดเทอม แล้วก็พยายามพาเขาออกมา หาความรู้ด้านนอก เพราะปกติอยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะเล่นแต่โทรศัพท์ ไม่ค่อยจะ ไปทำอย่างอื่นกิจกรรมอย่างอื่นจะไม่ค่อยทำก็จะนอกจากกิน เล่นโทรศัพท์ไปโรงเรียน มาทุกครั้งก็พยายามหาทริป บางทีก็ไปชายทะเลบางทีก็ขึ้นเขาลงห้วยก็ประมาณเนี้ย แล้วก็พยายามให้เขา ได้เห็นว่าเราทำอะไรบ้าง อย่างน้อยๆเขาถึงจะทำไม่เป็นแต่เขาได้เห็น เวลาเขาไป ใช้ชีวิตเขาก็จะได้ทำเป็น ก็ไม่ได้คาดหวังเพราะเวลาที่เราสอนเขาน้อยครับประมาณนั้น ในส่วนตัวก็ เห็นประโยชน์จากตรงนี้มันเยอะอย่างน้อยเขาได้เห็น ป่าเขาได้เห็นธรรมชาติได้เห็นคนอื่นเหมือนเพื่อนร่วมเต็นท์เนี่ยเวลาเขาเก็บ ขยะเวลาเขาเสร็จแล้วเขาเก็บขยะเรียบร้อย กางเต็นท์ลูกเขามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาเห็นแล้วเขาก็จะได้ พัฒนาตัวเขาเองด้วยแล้วก็อยากแนะนำนะฮะผู้ปกครองมีโอกาส นำบุตรหลานของท่านออกมาข้างนอกจะได้เหมือนกับเราออกมาซื้ออากาศนะฮะออกมาซื้ออากาศขับรถมาหาอากาศดีๆ ได้หายใจนะฮะ ค่าใช้จ่ายในการออกมาต่างจังหวัดอย่างเงี้ยผมว่าสำหรับในเมืองไทยแล้วเนี่ยถูกมาก เมื่อเทียบกับต่างประเทศนะฮะออกมา สะดวกสบายเดินทางถนนหนทางดี ห้องน้ำห้องท่าสะอาดปั๊มน้ำมันมี service ทุกที่หิวจอดปุ๊บลูกก็อิ่มพ่อก็ได้กาแฟลูกก็ได้ขนมแม่เข้าห้องน้ำมันผมว่าเมืองไทยค่อนข้างจะเซิร์ฟเรื่องพวกนี้ได้ดีมาก อย่างเมื่อวานที่มาเนี่ยเราก็ไม่ได้ plan ว่าจะมานอนที่นี่ ก็เพราะอย่างเขาค้อเนี่ยสถานที่นอนมันเยอะไงฮะเราก็ เข้ามาแล้วก็เอ๊ะนึก ว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้ลูกได้มีที่วิ่งเล่นได้มีที่ขี่จักรยานได้เห็น ธรรมชาติมากกว่าก็ไม่ได้วางแผนอะไรล่วงหน้า ครับ เพราะมองว่าเมืองไทยเนี่ย ผมว่าทุกที่เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างพร้อม นะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะอย่าง high season เนี่ยไปทุกที่ผมว่าพร้อมทุกที่เขาเตรียมไว้รอเราอยู่แล้วฮะ ค่าใช้จ่ายอย่างที่นี่ผมมานี่ ถูกมาก กางเต็นท์นี่เข้ามานี่ผมว่าไม่น่าถึง500ด้วยซ้ำ <laughs> ถูกมากค่าใช้จ่ายถูกมากครับ ในส่วนตัวผมเองที่อยู่ CP เองก็ได้ไปหลายประเทศ ผมมองว่าในส่วนของประเทศไทยแม้แต่เด็กไทยเองก็ไม่ได้แย่เลวร้ายอย่างที่คิดผมว่ามันก็เป็นไปตามยุคสมัยแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยต้องช่วยด้วยเพราะว่า เด็กเนี่ยอยู่กับผู้ปกครองมากกว่าอยู่ที่โรงเรียนเพราะนั้นเนี่ยวิชาที่พ่อแม่จะต้องสอนคือทำยังไงให้เอาตัวรอดให้ได้ ชีวิตเด็กมันต้องมีสองแง่มุมคือในเรื่องของความรู้และเรื่องการเอาตัวรอดในสังคมกับเอาตัวรอดในการดำรงชีวิตนะครับ ครับมุมมองผมเป็นอย่างนี้ครับ
ชอบค่ะ เพราะว่าได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ มีเวลาอยู่ร่วมกัน เพราะปกติอยู่ที่บ้านก็จะแบบเล่นโทรศัพท์บ้าง ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันบ้าง แต่มาอยู่แบบนี้ก็สนุกดีแล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติด้วย เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็เล่นแต่โทรศัพท์ไม่ค่อยได้ออกมาแบบนี้ พอได้ทำอย่างอื่นก็ลืมโทรศัพท์ไปเลย แล้วก็แบบเพิ่งจะแบบนึกได้ว่า เอ้ย แล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์อีกรอบนึง แล้วก็ พ่อกับแม่ก็จะชวนให้มาทำอย่างอื่น ปิ้งย่างบ้างกินอะไรบ้าง ก็สนุกค่ะดีขึ้น
Went away, you went away, you went away. Ending, ending, you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.